อยู่ในกรณีถึงศาลไม่ว่าที่ดินวันนี้ของคุณจะมีคดีความเรื่องพิพาทเรื่องฟ้องร้องเรื่องที่ดินเรื่องข้างเคียงเรื่องมรดกอะไรก็ตามเกี่ยวกับที่ดินทั้งหลายคุณจำไว้นะคะเวลาศาลตัดสินต้องยึดตัวคำสั่งศาลไว้ให้แม่นที่สุดเลยไม่ว่าคุณจะคนแพ้หรือชนะจะเป็นโจทก์จะเป็นจำเลยเมื่อคุณชนะหรือแพ้แล้วต้องยึดว่าคำสั่งศาลตัดสินว่าอย่างไรอยากให้คุณนะทุกคนนะดูเป็นบทเรียนดูเป็นวิทยาทานมากๆเลยนี่คือสถานการณ์จริงนะคะคุณดูสิเนี่ยมันก็เลยทำไมเหตุการณ์เกิดอะไรคุณต้องรื้อไงเนี่ยรื้อหมดเลยเนี่ยที่สร้างมาเนี่ยรื้อเกลี้ยงเลยเพื่อทำตามคำสั่งศาลคุณจำไว้นะคะเวลาศาลตัดสินต้องยึดตัวคำสั่งศาลไว้ให้แม่นที่สุดเลยสุดท้ายแล้วต้องรื้อหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยรื้อหมดเลยเนี่ยคุณจะเห็นว่าทำไมสร้างมาได้แค่ครึ่งเดียวนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาคดีคาราคาซังไงสุดท้ายแล้วรู้ว่าศาลเนี่ยตัดสินไม่ใช่เป็นแบบนี้ก็เลยไม่สร้างแล้วเนี่ยไว้แค่ครึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้คุณเห็นไหมไม่ว่าวันนี้คุณจะมีคดีอะไรก็ตามจะเป็นคดีที่เกี่ยวกับที่ดินทั้งหมดอะมรดกคัดค้านพิพาทอะไรก็ตามอะเอาแบบนี้เนี่ยไปใช้ได้เลยนะคะอย่าทำแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นโจทก์หรือจำเลยก็ตามนะคะฝากให้คุณคิดค่ะ